สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้แม่วาก็ อยากให้ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมยินดีกับ แม่วาด้วยนะคะ ถ้าทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็ได้เห็น กับสิ่งที่แม่วาได้รับในวันนี้ทุกท่านก็ จะต้องดีใจไปกับแม่วานะคะ เพราะว่า แม่วาได้รับสิ่งดีๆ ได้รับของมีค่านะคะ ให้กับเด็กๆ มีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ที่ เด็กๆได้รับในวันนี้ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณตาหมอ คุณยายหมอ ที่ท่านได้เมตตานะคะ ส่ง อาหารแมวป่วยนะคะ สำหรับน้องดวงจันทร์ แล้วก็น้องมีสุขนะคะ ท่านรู้มาว่าที่บ้านแม่วานะคะ มีแมวป่วยที่ต้องได้รับการบำรุงนะคะ คุณยายหมอท่านก็เมตตาส่งอาหาร ที่บำรุงแมวป่วยนะคะ มาให้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาหมอ คุณยายหมอมากๆนะคะ แล้วยังมี วิสกัสนะคะสำหรับน้องปฐม คุณยายท่านก็ รู้นะคะว่าน้องปฐมนะคะ เขากินอาหารวิสกัสนะคะ ชอบวิสกัส ท่านก็เมตตาส่งอาหารมาให้กับน้องปฐมนะคะ แล้วก็ยังมีของเล่น แล้วก็ ที่นอนนุ่มๆสวยๆนะคะ ให้กับ เด็กๆนะคะ ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณ คุณตาหมอ คุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆในบ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ ดีใจนะคะ ดีใจมากๆเลยที่ แม่วาเห็นนะคะ ลูกๆได้รับสิ่งดีๆ ได้รับอาหารดีๆ จะได้บำรุงกับเขานะคะ แม่วาก็ตื้นตันใจนะคะ ปลาบปลื้ม ปลื้มตันใจ พูดไม่ออกนะคะ ก็ ดีใจที่มีสิ่งดีๆนะคะ ได้เข้ามาในบ้านมีบุญลูกแม่วา มีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้ลูกๆได้กินดีอยู่ดีนะคะ ได้รับการบำรุง มีอาหารดีๆนะคะ ให้ลูกๆได้กิน เพราะว่าทุกๆท่านก็ทราบดีว่า ส่วนมากนะคะ ที่แม่วารับเด็กๆมา ส่วนมากก็จะ แมวป่วย แมวพิการ แมวเด็กเล็กนะคะ ก็รับมาเราก็ต้องเอามาเยียวยานะคะ บางครั้งเราไม่มีทุนทรัพย์ ที่จะซื้อนะคะ สิ่งของที่จะมาบำรุงเด็กๆ แม่วาก็มีซื้อให้กินก็เหมือนทยอยซื้อนะคะ ซื้อในจำนวนที่ไม่เยอะไม่มาก ก็ขอให้มีให้ลูกๆได้กินนะคะ พอแม่วาได้รับ อาหารนะคะบำรุง มาทีละเยอะๆแบบนี้ก็ ดีใจดีใจนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ อย่างเช่นน้องมีสุขเนี่ยก็คือต้องบำรุงนะคะบำรุงอย่างดีเลย เพื่อไม่ให้น้องภูมิตกนะคะ ถ้าน้องภูมิตกมาแล้วก็ แย่นะคะแล้วก็เหนื่อยแม่วาด้วย เพราะว่าต้องพาน้องไปถึงโรงพยาบาลในเมืองนี่นะคะ น้องมีสุข มานั่ง จองอาหารของตัวเองเลยนะคะ เหมือนรู้นั่งอยู่บนอาหารเลยนะคะ แล้วก็ยังมีนมแพะของมิ้วน้อยนี่นะคะ มีนมแพะ ของเจ้าตัวเล็กนะคะ น้องมีสุขนะคะ ตอนนี้ก็อาการก็ มีสุขก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภูมิยังดีอยู่ ภูมิยังไม่ตก น้องก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ก็ เหมือนเดิมนะคะ ขี้ตาน้องก็ยังออกมาทุกวันเหมือนที่ทุกๆท่านเคยเห็นนะคะ เช้ามาก็เหมือนผีจีนนะคะ ต้องคอยเช็ดให้ทุกวันเลย เอ็นดูนะคะ ทุกท่านดูเอ็นดูเด็กๆนะคะ เขาคงชอบนะคะ ที่นอนดูนะคะ นอนในที่นอนนุ่มๆนะคะ แล้วก็น้องบุญธรรม นี่นะคะ น้องเมืองของเราก็มาเล่นของเล่นนะคะ ของเล่นแบบนี้ที่บ้านไม่เคยมีนะคะ ก็คงแปลกตาแปลกใจนะคะ ตื่นเต้นนะคะ ก็ กว่าจะมาถึงน้องเมืองก็ไล่ตะปบจนขนหายไปแล้วนะคะ ขนที่ เสียบข้างบนนะคะ น้องเมืองเขาก็แลอารมณ์ดีตื่นเต้นไปด้วยนะคะ นี่นะคะ ความอารมณ์ดีของเขา ตอนนี้ขาหน้าก็นี่นะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็น คือน้องเดินเดินนี่นะคะ ใช้นะคะ แต่ว่าน้องก็ไม่ใช้เต็มที่นะคะ เพราะว่า กระดูกก็คงจะยังไม่เข้าที่เท่าที่ควรนะคะ ก็ยัง มีเล่นมีใช้บ้าง เด็กๆก็นอนหลับ สบายใจเลยนะคะ ดูนะคะ อันนี้พี่บุญธรรมนะคะ ที่อยู่ในที่นอน พี่บุญธรรม นี่นะคะ แม่วาก็ เห็นอาหารนะคะ อาหารที่ส่งมาแล้วแม่วา จากใจเลยนะคะ ดีใจมากๆเลย เพราะว่า จากที่เราต้องสับเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีกินวันเว้นวันให้น้องได้กินบำรุงนะคะ ตอนนี้น้องก็จะได้กินทุกมื้อนะคะ กินทุกวัน จะได้มีกินทุกวัน นี่นะคะ ทุกท่านเอ็นดูนะคะ เอ็นดูมิ้วน้อยของเรา กับที่นอนใหม่ของเขานะคะ ที่นอนที่คุณตาหมอคุณยายหมอเมตตาส่งมาให้กับเขา น้องบุญธรรมก็ตื่นเต้นนะคะ กับที่นอน อันใหม่ของเขา แม่วาก็ดีใจนะคะ ที่ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในบ้านมีบุญลูกแม่วา ได้รับสิ่งดีๆ ตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ ที่ไม่ทอดทิ้ง แม่วาแล้วก็ เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไร จะประสบปัญหาอะไร ทุกๆท่านก็ไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะ ก็ให้กำลังใจเรื่อยมา ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณตาหมอ คุณยายหมอที่มอบสิ่งดีๆ แบบนี้นะคะ ให้กับเด็กๆในวันนี้ก็ขอให้ ท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านและครอบครัวปลอดภัยทั้งไปและกลับนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ